You and my friends.
โอเค Hell yeah สวัสดีชาว Gamer นะ อยู่ผมใน Frost นี่ก็อยู่ในเกม Call of Duty 4 Modern Warfare นะครับแล้วก็มาต่ออีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็ รับบทเป็นหน่วยของ สมัยก่อนที่ว่าอันนี้ครับเป็นกัปตันไพครับวันนี้ แล้วโซ SSS เป็นเอ้ยทุยหน่วย SS ภาคเก่านะครับ
I was just a lieutenant back then,
อันนี้กัปตันไพ
doing some wet work.
พูดกับคู่หูเก่านะครับ
Chernobyl,
เชอร์โนบิล
Christmas for the bad guys.
เป็นเขตที่เป็นโรงงานสี
Even a decade later, a lot of them still used it to get their hands on nuclear material.
นิวเคลียร์ เกิด อุบัติเหตุขึ้น เนื่องจากนิวเคลียร์ ระเบิด ก็มาทรังเกิดบำรังสีจาก คนตายไปจำนวนมากนะครับ
A lot of them, including one, Imran Zakhaev.
แล้วฝีมือของแคมาโรฟอีคายเออร์
Of course, we couldn't just let that happen.
ดิสคายเออร์
Cash for spent fuel rods.
ดิสคายเออร์นะครับ
That's one hell of a recipe for destruction.
เป็นฝีมือ ของมันมาทางเดียวนะครับ
It was the first time our government had authorized an assassination order since the Second World War.
อันนี้ก่อน สมัยที่ว่ามันยังแขนยังดีๆอยู่นะ
I was under the command of Captain Macmillan.
นี่คือกัปตันไพแล้วกับ ไปที่เชอร์โนบิลไปรับภารกิจเป้าหมายนะครับมันจะซื้อของกันที่นั่นโอเคเริ่มกันเลย15 ปีก่อน ไอ้15 ปีก่อนก่อนที่ว่าหน่วย SSS กับโซฟยังไม่เกิดดีครับ เป็นช่วงกัปตันไพยังหนุ่มๆอยู่นะครับ โอเคได้ sniper มา
Too much radiation. We'll have to go around.
ชูส โอเคเราเช็คเป้าหมายนะครับเรามี ปืน
Follow me and keep low.
ตาม ฉันมา ตามฉันมาให้ไปกัน
Careful. There's pockets of radiation all over this area. If you absorb too much, you're a dead man.
โอเคเราต้อง เช็คพื้นที่เคว่าไม่มี ใครอยู่บ้าง นะครับแล้วก็รถมาอีกเช่นเคยนะโอเค
Stand by.
เตรียมตัวไว้
Contact.
ศัตรู
Enemy patrol dead ahead. Stay low and move slowly.
สองคนอยู่ข้างหน้า
Will be impossible to spot in our ghillie suits. He's down.
He's down.
Good night.
Good night.
Move.
Move. โอเคไปได้ มีปืน MK 22 USP 45 นะครับปืนพกสั้นน่าจะไปชิดติดไซเลนเซอร์ด้วย โอเค
Hold up.
โฮอัพหยุดไว้
There's more cover if we go around.
Move ครับเราต้องออกไปข้างบน
Four tangos inside. Don't even think about it.
ตัวสองคน
Wait there. Tango by the car.
เดี๋ยว ศัตรูอยู่ที่รถ
Take him out quietly, or just let him pass. Your call.
เอาไงต่อกับมันวะ อ๋อ เอาเฮ้ย
We've been spotted. Take him out. Dogs in the top car.
เอาชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกนี่เดี๋ยวลูกพ่อเดี๋ยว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 เฮ้ยไอ้จ้า อ๋อตุ่มหมาแดง สวยเลยกู
Good night.
โอเคเอาใหม่
Move.
ไอ้เหี้ยเสียไม่เสียเสียหมาครับ โอเค ตะกี้พลาดกด E เร็วไปหน่อย เดี๋ยวเหมือนว่าเดี๋ยว
Hold up.
อยู่ตรงนี้ไว้
There's more cover if we go around.
เหมือนว่าเพื่อนเราจะอ้อมไปทางหนึ่งเราอยู่ตรงนี้ไว้อะ
Four tangos inside. Don't even think about it. Wait there. Tango by the car. Okay. Go.
ไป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 โอเคพอรู้งานแล้ว
Move up.
ไปไปมันคุยกันไปเราไม่สนใจแล้ว <laughs> ไอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเสียหมาเลยกู เสียหมาเลยกูวันนี้
Don't move.
มุหมอไว้
We've got a lookout in the church tower and a patrol coming from the north.
วิโก้ มีจุดซุ่มมีคนซุ่มยิงอยู่บนหลังคา เก็บมันซะ
Let's move up for a better view.
sniper ด้วยเก็บไป
Beautiful.
beautiful
Target approaching from the north. Take him out quietly or just let him tango down.
Tango down boom move แปลว่า
Go.
go นะมันได้หลายแบบภาษาที่นี่
Forward there.
มินิแลนด์นะ แมนแลนด์ ชื่อคู่หูเก่าของกัปตันไพนะ อ้าวไอ้นี่ทีบอันนี้เปิดเงียบๆเอ้ยจรวดสติ๊กแต่เราไม่จำเป็นนะเราไม่ได้ใช้หรอก
Coast is clear.
LMG ก็ไม่ได้ใช้นะครับ โอเคโรงเรียนเคลียร์ ภาพจะกันแหลกๆไปหน่อยนะว่าเนื่องจาก
You hear that?
ฝูงหญ้าเยอะแยะหมดเอาละอัดคลิปเนี่ยมันก็แหลกไปหน่อย ประมวลผลเยอะโอเค
Enemy helicopter!
เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์หมอบลง
Get down! Stay in the shadows.
Stay in shadow เก็บ หมอบต่ำๆไว้อย่ามันจับได้
Let's go.
โอเค let's go ไปกันได้ โอเคนะครับ ผมพยายามมองเพดานมองข้างบนไว้เพื่อความลื่น แม่งหญ้าที่นี่เยอะมาก อะไรวะกูปรับผ้าแม่งดีๆมันก็กระเหล็กนะ
Get down, now.
เฮ้ยหมอบลง โอ้โหรถถังหน่วยลาดตระเวนมานะที่ผายเลยกู ต้องพยายาม คลืบคลานเข้าไป คลืบคลาน อย่ามันจับได้เป็นวิธีชาญฉลาดนะใช้สมัยก่อนนะ
Easy, lads. There's too many of them. Let 'em go.
แต่ชุดพรางเสร็จแล้ว
Keep a low profile and hold your fire.
มึงคลานแบบ นี้นะโอ้โห มึงสุดยอดแล้วอะแต่กับทำให้เราทำอะไรก็สุดยอดหมดเลยครับ
Try to anticipate our paths. If you're Have to maneuver. Do it slow and steady. No quick movements.
เอ้ยอยู่นิ่งๆไว้นะครับ อย่าเห็นกูนะเฟ้ยอย่าเห็นกูนะ อย่างนี้กูผมก็เสียเหมือนกันนะเกือบพลาด 2-3 รอบแล้ว โอ้โหรถถังมาชิวๆนิดเดียว อย่าเห็นกูนะ คนระทึกอะบอกเดือนด่านนี้ เครียดด้วยซ้ำ ไปเถอะไม่มีอะไรหรอก ไปได้ยังวะ โอเคจังหวะนี้ค่อยๆคลาน ค่อยๆคลาน คลานยาวๆเลยเนี่ย
Okay, let's move.
โอเค
Nice and slow.
มูฟ โอเคผ่านพ้นไปได้ดี คนระทึกกับบอกคำเดียวด่านนี้ ลุ้นกว่าเยอะแทบเยอะเล่นเลย โอเค โอเคได้แล้ว
Follow me.
ตามฉันมา โอเคกูตามมึงตลอดนะไม่ได้แลน
Looks like they've already eliminated the men they couldn't buy out.
โอเคตรงนี้ แถวนี้ มีกระมังสีอยู่เราจะออกไปได้
Let's move up for a better view. Taking them out without alerting the rest isn't going to be easy, but then again,
เราต้องหาวิธีจัดการมัน ง่าย
neither is sneaking past them. Your call.
ๆโยโค แล้วฉันจัดการเหรอ เอาเฮ้ย
Target eliminated. We're spotted. Take cover.
โอ้โหโอ้เห็นแล้วเห็นชิบหายชิบหาย เฮ้ยจะ อะไรวะ What the hell นี่กูทำไงสองตัวนี้วะ
Target eliminated.
ไอตัวนี้จะมา
Top them.
โอเค
Don't fire on the two by the lorry. We'll have to take them out at the same time.
โอเค save เกมแล้ว
Wait for me to get into position.
ทีนี้ทุกอย่างก็ง่ายกว่าเดิมใช่ไหม คุณต้องหมอบอีกใช่ไหมเนี่ย
I'm in position. Take the shot when you're ready.
Any position เก็บสองตัวนั้น
Good night. Move up.
Good night มึงว่าไปก็ได้ อ๋อ โอเค เข้าใจละ
Stay in the shadows.
Stay in shadow โอเคอยู่เงียบๆไว้
Stay back.
ไฟเก็บเสียงใช่ไหม เอาใช้หน่อย แต่เราใช้ sniper อยู่
Wait here.
มันยิงง่ายแล้วก็เงียบด้วย เก็บ silencer แล้วก็มันยิงแบบที เดียวตายนะครับ
Let's see if the guard makes another pass.
โอเคจะให้เอามาจะให้เป้าหมายออกมาจากเคาน์เตอร์ก่อน
Patrol coming this way. Stay back. Forward area clear. Go.
Go ไปได้ยังครับโอเคไป reload ระหว่างทาง โอ้
Stay hidden. Move up. This way. Let's go.
โอเค ไปได้ โอเค
That's a bloody convention out there. Get ready to move on my signal.
โอ้โหมัน มาทำอะไรที่นี่เยอะแยะวะ
Stay right behind me.
งั้นต้องติดตามฉันไว้เหมือนติดตามเหมือนหมาเลย
Hold.
โอเค รอ
Okay.
โอเค
Go.
go ไปดู โอเค โอ้โห เกือบไปแล้วด่านนี้ หมอบลงไว้ ข้ามไปที่ใต้ท้องรถ โอเค ข้ามไปข้าม กลายที่ใต้ห้องรถตลอดแล้ว
There's a truck coming. We'll use it as cover. Keep moving.
อือหือ โอเค เรามีรถส่วนตัวมาแล้ว รอไปก่อน ตอนนี้กูเครียดอย่างเดียว ไม่อยากพูดอะไรมากตอนนี้ อินกับเกมด่านนี้ครับ ด่านนี้ผมอินมาก
Just wait here a moment.
โอเค หมอไว้ก่อน
When they leave, crawl out and stay low.
เอาไงต่อวะ
Patience.
Session
Don't do anything stupid.
อย่าเพิ่งออกไปก่อนจอมันจะไปหมด โอเค เราประมาณนี้ <laughs> เดาๆได้ที่มีนะครับ
Stand by.
เต็มตัวไว
Stand by.
้ เต็มตัวไว้
Go.
ไปก็ได้ โอเค
Ready?
เดี๋ยวดิ เต็มตัวนะ
Go.
ไป
Hold fast. No one saw us. Let's keep moving. This way.
โอเค เราต้องไปกันแล้ว ไป ดนตรีไม่ค่อยชอบเลยดนตรี
Don't move.
มาไว้
Sniper.
sniper
Fire escape.
ใส่มันซะ
Fourth floor. Dead ahead. Beautiful.
เรียบร้อย
Move out. Go.
เช็ค โอเค เข้าไป เคลียร์ไม่มีใคร
Area clear.
area clear พื้นที่เคลียร์ กูเคลียร์ตั้งนานแล้วแหละ ไป โอเคดนตรีเข้าสู่ความเงียบอีกเช่นเคยนะฮะ
Don't let your guard down.
ด่านนี้ไม่มีอะไร มากก็แค่ไปถึงจุดเป้าหมายแต่กูตายด้วยหมา
We're not there yet.
<laughs> ตายด้วยหมากับคุณ
Stop.
หยุด อะไรวะ
Leave it alone.
หมา
It's a wild dog.
โอ้โห ระวังมาด้วยหมา เคลียร์ แล้วกูจะวางหมาทำไม ที่นี่เมืองเชอร์โนบิลนะครับ
Hooch doesn't look too friendly. Keep your distance.
โอ้โหหมา มันกินเนื้ออยู่
No need to attract unnecessary attention.
อย่ายิงหมานะถ้ายิงหมามันจะเรียกพวกมา โอ้โหประมาณอย่าลูกพ่อใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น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 ครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็นพ่อไม่ยุ่งนะลูกให้ลูกกินเนื้อเต็มที่เลย
Clear right.
โอเค
Go.
เคแล้วไปกันได้ ดนตรีมันก็แบบไง ผมฟังผมไปเล่น 2-3 รอบด่านนี้ก็มันทำร้าย
Forward area clear.
มันกระทบกระเทือนจิตใจผมมากเลยนะ ยังไงมันบอกไม่ถูกอะบอกเดียวด่านนี้ เหมือนที่นี่ เป็นเมืองร้างหมดเลยนะครับเป็นเชอร์โนบิลที่เป็นเมืองร้างด้วยกัมมันตภาพรังสีนะครับ
Move up. Look at this place.
ที่พวกรัสเซีย
50,000 people used to live in the city.
กำลังประดิษฐ์อาวุธ นิวเคลียร์นะฮะ
Now it's a ghost town. Never seen anything like it.
เนี่ยนะยังมีสาระหน่อยนะด่านนี้ mission นี้ ก็ mission
Move.
ไม่ได้รู้อะไรมากคือเนื่องจากเพื่อนผมคนหนึ่งมันเก่งเรื่องCall of Duty อยู่แล้วมัน ผมก็รู้ในเรื่องมาบ้างนิดหน่อยครับ จำได้บางส่วน อันนี้ตั้งแต่ยันภาค1ถึงภาคเนี้ยภาค3อะ และไปอบด้วย ไอ้นี่เก่งเรื่องสงครามอยู่แล้วเพื่อนผม นี่ก็เลยติดสันดานจะติดมาหน่อยนะข้อมูลนิดนึง นิดหน่อยนะฮะ
This way. Let's go.
โอเคไปกันได้ โอเคเราถึง mission เราถึงเป้าหมายแล้วครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยของโรงแรมเนี้ยโรงแรมนี้ โอเคลงไป เดี๋ยวผมก็จะตัด part ตรงนี้นะครับเดี๋ยว
There's the hotel. We should be able to observe the exchange from the top floor up there.
เฮ้ย โรงแรมนั้นเป็นจุด เป้าหมายของเรา เนี่ยโรงแรมเนี้ย
Let's move.
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าบ๊ายบายครับผม